นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้ได้มีการส่งหลักฐานเพิ่มเติมไปยังศาลรัฐธรรมนูญครบถ้วนแล้ว กรณี 40 สวนะครับร้องนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับให้ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมภายใน 15 วัน ซึ่งท่านนายกก็ยืนยันว่าส่วนตัวมั่นใจในความจริงใจความซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้มีการโน้มเอียงและการปฏิบัติตามหลักของกฎหมายครับ ส่วนกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาทวง MOU ที่เคยเซ็นจัดตั้งรัฐบาลในรอบแรก ถึงแม้ว่าจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยนะครับแต่ก็ควรจะเดินหน้าในสิ่งที่ตกลงกันเอาไว้นายกก็บอกว่า อะไรที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีก็จะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดส่วน MOU เป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะต้องไปจัดการกันเอง สำหรับกรณีที่ฝ่ายค้านพยายามอยากให้นายกรัฐมนตรีมาตอบกระทู้ถามในสภาก็พยายามจะมาเอง ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติเปรียบเทียบกับนายกรัฐมนตรีท่านอื่นก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าจงใจหลีกเลี่ยงครับ